จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงโพลละครเรื่องใหม่ครับที่เขาเนี่ยได้เปิดเผยกันมาล่าสุดเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องรหัสริษยานั่นเองนะครับรหัสริษยาเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับเคยมีข่าวว่าเตรียมจะรีเมคนะครับโดยค่ายดาราวิดีโอผู้จัดก็คือคุณรอนสังวริบุตรนะครับที่เคยออกมาให้ข่าวว่ากำลังจะทำละครเก่านะครับผมนำมารีเมคเป็นละครเก่าที่พี่นุ่นวรนุชเนี่ยเคยเล่นเอาไว้นะครับแล้วก็มีกระแสบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องรหัสริษยานะครับและแล้ววันนี้นะครับผมก็ถูกเปิดโพกันแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับเรื่องรหัสริษยาจริงๆได้พระนางนะครับผมที่ไม่เคยเจอกันมาก่อนเลยนั่นก็คือแบงค์อาทิตย์นะครับประกบคู่กับพิงค์พลอยประภาวดีนะครับพิงค์พลอยเนี่ยเป็นเรื่องที่3นะครับผมกับการวางตัวให้เป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้วนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเธอมีละครด้วยกันถึง3เรื่องแต่ยังไม่ได้ on air เลยสักเรื่องนั่นก็คือมังกรเจ้าพระยานะครับสิงห์สั่งป่านะครับแล้วก็เรื่องรหัสริษยาแม่ทางช่องเนี่ยป้อนละครให้อย่างไม่ขาดสายกันเลยส่วนแบงค์อาทิตย์เนี่ยห่างหายไปนะครับตั้งแต่เรื่องพายสังคีตนะครับแล้วก็ไม่มีโพลเลยเพิ่งมาเปิดโพลเอาปลายปีปีหน้าเนี่ยคงจะได้ดูกันนะครับเครดิตข่าวนะครับผมจากเพจ CS7 SD Drama Society นะครับเมาส์มอยหอยสังกระมังหม้อเปิดโพลละครใหม่รหัสริษยาเป็นหมากในเกมกลับกลายเป็นผู้กุมหัวใจเธอจะเลือกแก้แค้นต่อไปหรือหยุดที่ใจเขาแบงค์อาทิตย์พบพิงค์พลอยประภาวดีร่วมด้วยเกษพลแพลวเชอร์มาวีพลภูลพักกุ๊กกิ๊กกชกรรอภาพทางการนะแอดเกียนนะครับเขาก็ได้เปิดพระนางด้วยกันน่ะถึง3คู่ทำไมถึงบอกว่าพระนาง3คู่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าในเวอร์ชันเก่านะครับก็คือมีพระนางถึง3คู่ด้วยกันนะครับเลยไม่รู้ว่าที่เขาเปิดโพมาถึง3คู่เนี่ยนักแสดง6คนเนี่ยจะเป็นคู่ทั้ง3คู่หลักในเรื่องจริงๆหรือเปล่าถ้าเป็นคู่หลักจริงๆเนี่ยสิ่งที่แปลกใจที่สุดเลยนะครับผมนั่นคือกุ๊กกิ๊กกชกรเนี่ยจะพลิกบทบาทจากเล่นร้ายมาตลอดเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยจะมาเล่นเป็นนางเอกคู่ที่3หรอซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ใครหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้กุ๊กกิ๊กเนี่ยลองเปลี่ยนมาเล่นเป็นนางเอกบ้างนะครับเพราะว่านอกจากละครจากวงตอนเช้าแล้วเนี่ยเธอก็เล่นละครหลังข่าวหรือละครเย็นเนี่ยเป็นนางร้ายซะส่วนใหญ่นะครับหลายๆคนเนี่ยก็อยากให้แบบเปลี่ยน character มั่งถ้าได้มาคู่กับพี่พลภูมิภักดิ์จริงๆนะครับผมก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเคมีโอเคเลยแต่ว่าถ้ายังคง character เดิมอยู่นะครับซึ่งในเรื่องเนี่ยก็จะมีนางร้ายหลักๆเลยนะฮะไม่แน่ว่ากุ๊กกิ๊กเนี่ยอาจจะมาเล่นบทนั้นก็ได้เดี๋ยวเราไปพูดถึงในเวอร์ชันเก่ากันก่อนดีกว่าว่าเนื้อหาเนี่ยมันประมาณไหนนะครับแล้วเราก็จะมาพูดกันอีกทีหนึ่งว่าใครเนี่ยน่าจะมารับบทไหนกันนะโอเคครับในเวอร์ชันเก่านะครับผมรหัสริษยานะครับเคยออกอากาศในปีพ.ศ.
2550 นะครับเมื่อ 12 ปีที่แล้ว ผู้ผลิตก็คือบริษัทบ้านละครนะครับก็ได้พี่นุ่นวรนุชนะครับมาประกบคู่กับพี่พอลภัทรพลนะครับจะเป็นเรื่องราวของพาลัยที่พ่อแม่เสียชีวิตอย่างกระทันหันนะครับและบริษัทก็ถูกน้าสาวยึดไปน้าของเธอก็คือรัศการที่มีลูกสาวชื่อจันแจงนะครับน้าสาวเนี่ยยึดไปทั้งบริษัทแล้วก็บ้านของเธอครับทำให้เธอกลายเป็นเพียงผู้อยู่อาศัย โดยพาลัยนะครับผมมีแฟนหนุ่มที่ชื่อว่าธนากรช่วยกันสืบเหตุการณ์ที่พ่อแม่ของเธอเสียชีวิต และเหตุการณ์ที่น้าสาวยึดบริษัทมันเป็นมายังไง จนเขานะครับได้หลักฐานมา แล้วก็เอาข้อมูลเอาไปเก็บไว้ในเว็บไซต์หนึ่งนะครับโดยใส่รหัสเอาไว้ จันแจงมีคู่หมั้นที่ชื่อว่าศิวา คือพ่อของศิวาเนี่ยจะมีส่วนในการร่วมมือการโกงบริษัทของพาลัยเนี่ยไปด้วยนะฮะทำให้พาลัยเนี่ยใช้ข้อนี้นะครับมาขู่กับศิวา ให้จดทะเบียนสมรสกับเธอเพื่อเป็นแผนในการแก้แค้นโดยขู่ศิวาให้ทำตามไม่งั้นเธอจะเอาเรื่องนี้นะครับผมที่พ่อของศิวามีส่วนร่วมด้วยเนี่ยเอามาเปิดเผยนะครับและพ่อของศิวาก็จะเดือดร้อนทำให้ศิวาเนี่ยจำใจต้องแต่งงานกับพาลัยซึ่งเมื่อจันจแรงรู้ว่าศิวาเนี่ยแต่งงานกับพาลัยเธอก็ไม่พอใจที่คู่หมั้นของเธอนะครับผมมาแต่งงานกับพาลัยนะเพราะว่าเขาทั้งคู่ไม่ได้ถูกกันอยู่แล้วเลยบอกให้ศิวาจดทะเบียนหย่ากับพาลัยแต่เมื่อวันเวลามันล่วงเลยไปทำให้ศิวากับพาลัยรักกันขึ้นมาจริงๆแล้วและศิวาก็ยังคงตามหารหัสเพื่อที่จะเข้าไปเอาข้อมูลในเว็บไซต์ที่พาลัยซ่อนไว้อยู่นะครับก็เป็นเรื่องราวของเรื่องรหัสริษยานะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดกันดีกว่าว่าเฮ้ยใครน่าจะรับบทไหนกันแน่นะฮะอ่ะโอเคครับแบงค์อาทิตย์ก็ต้องมารับบทของพี่พอภัทรพลนั่นคือบทของศิวานั่นเองส่วนพิงค์พลอยนะครับก็มารับบทพี่นุ่นวรนุชนะครับในบทของพลาไลส่วนเกสพลนะก็น่าจะมารับบทเป็นแฟนของพาไลนะก็น่าจะมาเป็นแฟนของพิงค์พลอยที่มีชื่อว่าธนากรนะครับแต่ว่าตอนหลังเนี่ยธนากรเนี่ยจะมีคู่ของเขาเพราะว่าเขาก็ต้องอกหักจากพาไลเพราะพาไลไปแต่งงานไปรักกับศิวาธนากรนะครับจะได้คู่กับนิชาดานะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแพรวเชอร์มาวีนะครับส่วนพลภูมิพักเนี่ยน่าจะรับบทเป็นวีรกรนะครับและถ้าเป็นตามในรูปนี้ถ้าเขาคู่กันจริงๆกุ๊กกิ๊กกชกรน่าจะรับบทเป็นมีนามีนานี่จะคู่กับวีรกรนะครับแต่ว่าถ้ากุ๊กกิ๊กเนี่ยมารับบทร้ายกุ๊กกิ๊กก็จะได้รับบทเป็นจันแจงนั่นเองโอเคอันนี้ก็จะมาพูดถึงกันในเรื่องรหัสริษยานะครับตั้งแต่ในเวอร์ชันเก่าแล้วก็ความน่าจะเป็นด้วยเป็นโพละครที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ในเวอร์ชันเก่าค่อนข้างที่จะดีนะออกมาแบบว่าน่าติดตามเหมือนเป็นแบบออกแนวสืบสวนสอบสวนได้เลยเพราะว่ามันต้องตามหาความจริงว่าเฮ้ยรหัสที่ไหนอะไรยังไงคือเริ่มต้นตั้งแต่การที่ตัวของนางเอกเนี่ยไปสืบหาความจริงจนได้รู้มาแล้วก็เอาข้อมูลเนี่ยมาเก็บไว้ตอนหลังเนี่ยพระเอกก็ต้องมาตามหารหัสกับตัวนางเอกอีกแล้วก็มีเรื่องราวของความรักเนี่ยเกิดขึ้นมานะครับก็รู้สึกว่าแบงค์อาทิตย์กับพิงพลอยเนี่ยได้เล่นคู่กันก็รู้สึกว่าโอเคนะเคมีเนี่ยเข้ากันดีนะครับรอติดตามภาพอย่างเป็นทางการแล้วก็เรื่องย่อเดี๋ยวผมจะมาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับถ้าทางเพจเนี่ยปล่อยออกมานะฮะเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ